สวัสดีครับวันนี้ทีมงานรถไถมินินะครับมีเครื่องมือตัวใหม่นะครับเป็นเครื่องเจาะดินนะครับขนาด8นิ้วนะครับผมทำโครงสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับตรงนี้วันนี้ผมได้มีโอกาสมา ปลูกทุเรียนครับที่สวนผมเองนะครับในสวนบรรยากาศรอบข้างนี้ก็คือจะลงข่าเหลืองนะครับผมจะมีข่าเหลืองแล้วก็กล้วยหอมทองครับในส่วนแปลงหลังก็จะปลูกข่าเหลืองก็โตแล้วนะครับสูงแล้วตรงนั้น ในส่วนเครื่องมือตัวนี้นะครับ ที่เอาทำขึ้นมาเนี่ยก็คือในลักษณะที่ เป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงนะครับในการเจาะดินขุดหลุมฝังเสานะครับทำได้สารพัดอย่าง เรื่องการขุดดินเป็นเรื่องง่ายมากครับตอนนี้นะครับไอ้ตัวนี้ที่ออกแบบมานะครับ น็อตสองข้างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานในเวลานานนะครับ หมดฤดูการใช้งานแล้วเราสามารถถอดครับตัวนี้ถอดไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นรถเข็น สามารถใช้รถเข็นเข็นของได้เลยครับก็จะมีล้อด้านล่างล้อสองล้อนะครับเล็กๆก็เข็นของได้นะครับตรงนี้ ออกแบบมา ให้ใช้สารพัดประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไอ้เครื่องตัวนี้ให้ชมนะครับว่าลักษณะการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็สวิตช์เปิดปิดธรรมดาครับก็น้ำมัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับต้องผสม2ทีนะครับ สมมติลุกนะครับตัวนี้ดอกลึกประมาณ1เมตรเดี๋ยวจะ เทให้ดู นี่นะครับหลุมลักษณะหลุม8นิ้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับลึกก็ได้ประมาณ1เมตรนะครับถ้าเรากดลงให้สุดนี้เลยนะครับได้ประมาณ1เมตรนะครับ ในส่วนขุดหลุมใช้เวลาเพียง เอาเป็นว่าไม่กี่วินาทีก็ได้ครับ หลุมขุดไวมากครับถ้าจะลงเสาลงอะไรง่ายมากครับตรงนี้ เอาละครับในการขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับสูตรหลักสูตรการปลูกทุเรียนของผมก็คือจะนำปุ๋ยตอนนี้เป็นปุ๋ยของโครงการรัฐบาลนะครับที่ให้ชาวบ้าน ทำขึ้นมาแล้วก็แบ่งใส่กระสอบขายตรงนี้เราจะเอาลงรองพื้นนะครับ เดี๋ยวลง จะเอาปุ๋ยลงไปเรียบร้อยแล้วครับเอาดินลงนิดนึงนะครับในสูตรหลักการปลูกของผมนะครับตรงนี้ก็จะต้นทุเรียนนะครับวันนี้ลงประมาณ50ต้นที่สวนนะครับผม วางลงได้เลยครับตรงนี้ กบดินครับ โอเค อันนี้จะใช้รถไถเล็กนะครับไถกบโคนต้นวนๆให้ดินมันพูนขึ้นมานะครับตรงนี้ครับ ในส่วนไถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมี เสาไม้ไผ่ครับผ้าสแลนมาคลุมนิดนึง ป้องกันแดดนะครับ ในส่วนนะครับในส่วนเครื่องเจาะดินนะครับ ทางเราผลิตขาย ในส่วนรถไถเล็กทางเราผลิตขายเองครับ เป็นงานที่คนไทยทำนะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวเกษตรทุกคนนะครับ ราคาเพื่อพี่น้องชาวเกษตรแน่นอนครับ สนใจทักมาครับ 0942547924 ขอบคุณครับ